เกมเริ่มครับเจ้าบ้านสมุทรสงคราม BTU FC เป็นฝ่ายเขี่ยก่อนนะครับเสื้อฟ้าเกงขาวบุกจากซ้ายไปขวาติดที่จางซงวอน
ไม่ผ่านขวา
กระชากขึ้นมาเลยไปได้ดีครับยิงซ้ายโอ้โหไม่เข้ากรอบชิปเปาหรือเปล่า
กระชากมาเรื่อยๆแล้วก็ตัวในใหญ่อยู่แล้วครับ เล่นกันพลาดเองนะครับเจอแย่งตรงกลางสนามของชิเปาใช้ความเร็วครับกระชากมายิงซ้ายแต่ว่าโอ้โหนี่บอลโค้งนะครับแต่ว่าไม่พอครับ
ครับดันขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ทาเดลลี่ให้จังหวะแรกนะครับทันไหม บาโบโอ้ยทันครับบาโบ กระชากหลบไปคนหนึ่งได้เข้าไปในกรอบโทษยิงเน้นๆโอ้โห ยิงไปไหนเพื่อนใจอย่างงามเลยครับ
ได้โอกาสยิงอีกครั้งหนึ่งครับบาโบไต่มาครับจากเส้น หลังนะครับแตะหลบมาได้ผ่านมาให้ทาเดลลี่วางเท้าโอ้โห แม่ผิดเหลี่ยมครับ
กระบี่เขาแก้ได้เคลียร์ทิ้งขึ้นมาก่อนหลุดด้วยพักออกไว้ทีนึงก่อนหลุดมาคนเดียวโดนหนึ่งเอาไม่อยู่จิ้มโอ้โหติดโอ้โหลูกนี้ติดครับชิเปา
ชิเปาเนี่ยครับโอ้โหน่าเสียดายหลุดมาเดียวๆแล้วครับ เอาชนะตัวประกบเกียรติศักดิ์ได้แล้วยิงไปติดเซฟนะครับ
หน้ามิว 3แกกระชากหนีมาก่อนข้างในมีรับไปแล้วเปิดมาดีด้วยชาเดลี่ดึงทีนึงยิงซ้ายครับโอ้โหไม่ตรง ดูครับจากหน้าปากประตูนี่อ้าวออกบอลพลาดครับโคเน่ทาเดลี่ไปเองทาเดลี่ยกเข้าขาซ้ายยิงลูกนี้ อ้าว เหมือนไม่แรงแต่ว่าพื้นมันไม่เรียบนะครับ
ยิงไปนะครับ จังหวะยิงโอ้กระดอนพื้นครับโชคดีไปนะครับ แต่ว่าสยมภูนี่อย่างไวนะครับไม่หลงครับ
เอาครับบาโบคืนกลับมาดีมากณัฐชัยยิง แปรลูกนี้โอ้โห นะครับในทางทฤษฎี ถ้า กระบี่เกิดได้แต้มแล้วชนะ แล้วตราดทำอะไรไม่เอ้า ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหแก้ตัวได้แล้วครับทาเดลลี่ จอง่ายๆเลยครับจากการหม่งตั้งมาให้นะครับของทางด้านบาโบเอาละครับ
โอ้ ดูครับจังหวะที่ทางซ้ายวงศกรครับ ได้บอล โอ้บอลตกใส่หลังไทเดลลี่ครับแล้วก็วงศกรเปิดมาให้กับบาโบโขกตั้งมาแล้วจ่อๆครับแบบนี้ไม่พลาดครับคราวนี้ 1-0 ครับประตูที่4ของทาเดลลี่ให้กับสมุทรสงครามครับ
5 นาทีก็ เปิดแต่มือเข้ามาหม่งได้โอ้โหมุดอยู่ที่โคนเสาเข้าไหม ไม่เข้านะครับ
เนี่ยจังหวะเกือบจะตีเสมอได้นะครับ โอ้โหกัวซี่ super save จริงครับบอลไม่ข้ามเส้นนะครับ
ไม่ข้ามครับไม่ข้าม ยอดเยี่ยมมากครับลูกนี้ การมงพุ่งมงครับของทวีพงษ์เจริญรูปที่หนึ่ง เกมน่าจะเปิดแล้วก็เสมอมาคืนเอาละครับจ่ายตัดหลังไปแล้วครับจังหวะนี้วงศกร กระชากเข้ามาในกรอบโทษล็อกไว้ทีนึงก่อน จุดโทษโอ้โหไปกันใหญ่เลยครับกระบี่ ครึ่งแรกกับครึ่งหลัง มีเดชบอกไม่ได้ทำอะไรแต่ผู้ตัดสินเป่าไปแล้วครับ
ฟังครับ ดูอีกทีนะครับจากที่วงศกรลุยมาแล้วก็
โอ
มีเดช้ไปดึงจริงๆครับ แต่ว่า อาทิตย์เนี่ยเหมือนจะมีไปปาบอลอัดหลังวงศกรครับไม่พอใจเท่าไหร่
นี่ครับ เกี่ยวข้อเท้าด้วย ดูที่เท้านะครับนั่นห้ลักกวาดครับนิดนึง
โอ นี่ครับเกี่ยว
โอ้โหเสียเหลี่ยมเลยครับจังหวะนี้ประคองเฉยๆขอรับภาษายิงเองดวลกับสยมภูไทยได้ยิงโอ้โหพุ่งทางปัดไม่อยู่ครับ
เรียกพอ
2-0 ครับสำหรับทางสมุทรสงคราม
นาที 48 นะครับพาเดลลี่ โอ้ขอแก้ตัวจากความผิดพลาดในครึ่งแรกวงศกรนี่แล้วทำให้ทีมได้ผลประโยชน์แล้วทาเดลลี่ครับยิงบอลต่ำนะครับ สยมภูเนี่ยพุ่งถูกทางแล้วบอลเนี่ยต่ำหูบอลมาก่อนด้วยครับบอลมาเร็วกว่า
ไม่ทัน
จังหวะที่ทุบมานะครับ ซ้ายนะครับซ้ายชิเป่า
ที่โคเน่มีวิ่งตัดไปแล้วนะครับทางนั้นวงศกรโคเน่ให้ช่องกลางลูกนี้แตะลงไปทีนึง มุมไม่มีครับต้องแก้ไขก่อน แล้วก็เปิดกลับไปเสาสองมงเน้นๆจนคานซ้ำชนคานอีกทีไม่เข้าครับโอ้โหประตูสามไม่ได้
เข่าครับ เนี่ยน่าเสียดายครับ ทวีพงศ์ไม่มีเหลี่ยมครับตัดสินใจเปิดย้อนมาให้กับทาเดลลี่มงชนคานซ้ำอีกทีครับวงศกรชนคานทาเดลลี่ยิงติดบล็อกครับ
ฟรีคิกของสมุทรสงครามว่ากันต่อเล่นสั้น เปิดมาหน้าประตูเก่าบอลออกมาได้คือหลังยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ 3-0 จางซุงวอนโอ้โหปิดกล่องเลยครับโอ้โหครึ่งหลังนี่เหมือนหนังคนละม้วนเลยนะครับ
ชางซุงวอนจะเป็นฮีโร่ปิดท้ายอีกหรือเปล่าครับ ทาเดลี่จ่ายมาให้แล้วแม่ชางซุงวอนครับ ยิงเรียดครับตำแหน่งของ ผู้รักษาประตูโดนบังทางหมดเลยครับชางซุงวอนยิงหนีแล้วซุกก้นตะข่ายไปครับ เล่นสั้นนะครับจากบาโบเปิดมาบอลเลยมาถึงทาเดลี่เขี่ยมาให้ชางซุงวอนครับ โอ้โห
สกัดมาได้ครับจางสุวรเก็บได้ทีหนึ่งกระบี่ขอคืนเข้ามารัฐกิจยิงไกลจากนอกกรอบปัดเอาไว้ครับมา
จะเบาไปครับแต่ว่ามันเข้ากรอบแล้วครับยิงซ้ายโอ้โห หัวซี่ครับนี่ขนาดเจ็บข้อเท้าครับเนี่ย ยังพุ่งปัดไว้ได้ครับ
ให้มาที่ทาเดลลี่ชิปขึ้นมาตรงๆหลุดเดียวครับลูกนี้กระดกแล้วก็โมงอีกทีโอ้โหหายครับ 4-0 ทำไมหลวมอย่างนี้ครับแนวรับของกระบี่นี่เล่นง่ายๆเลยนะครับชิปข้ามกองหลัง
ทำได้ดีจริงๆครับ แล้วณัฐชัยก็โอกาสไม่ปล่อยให้สิ้นเปลืองครับ ดูอีกครั้งนะครับทาเดลี่วางลึกมาณัฐชัยแลบมาจากกองหลังแล้วกระดกหนีผู้รักษาประตูโหม่งเข้าไปครับ
ก็อย่างว่าครับคือเซนเตอร์เนี่ยเขาเอาโคเน่ไปเล่นหน้าแล้วหุบเอาอนุวัฒน์จันตอเนี่ยมาช่วยคุมเซนเตอร์ จังหวะการยืนบางทีนี่มันไม่ ประสานกันไม่สนิททิ้งยาวขึ้นหน้ามา มงเช็ดไปข้างหลังเอาครับโคเน่ให้ตามช่องมาครับอนุวัฒน์ยิงไม่เข้ากรอบไปครับโอ้โหประตูไข่แตกไม่ได้สักที
เปิดมาโคเน่มงโอ้ยังไม่ได้ตีไข่แตกนะครับ โอ้โห นี่พยายามทุกทางแล้วนี่ได้มงจ่อๆแต่ว่ากัวซี่ครับโอ้โหวันนี้เหนียวจริงๆครับ ยังไม่เสียประตูนะครับสมุทรสงคราม เปิดมาสวยนะครับโกเน่เดียวเดียวโอ้โหตัวประกบนี่หลวมเอาแล้วครับวงศกรโตแล้วบาโบหลุดมาบาโบไม่ล้ำบาโบ1-1บาโบยังไงยิงโอ้โหยิงไม่เข้าครับ โอ้จะยิงเสาได้แต่กลายเป็นยิงออกที่ 5ครับจังหวะสวนกลับครับ
ไป
โอบาโบวิ่งมาเดียวๆแล้วนะครับหลุดมาโดนกับผู้รักษาประตูแต่ว่าจะยิงยัดเสาแรกกลายเป็นบอลออกไปครับ
happy จริงๆครับวันนี้เอาครับแล้วก็เป่าหมดเวลาการแข่งขัน สู่สงครามนะครับก็ชนะกระบี่ไปได้ 4-0 สบายๆครับ
2